ลิงบูชายัญ 1,700 ปี ไขปริศนาอารยธรรม Teotihuacan ในทวีปอเมริกากลาง ณ ดินแดนสูงของประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน มีนครโบราณอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ชื่อว่า Teotihuacan Teotihuacan นครศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าโบราณที่รุ่งเรืองกว่า 2,000 ปีก่อน Teotihuacan คือหนึ่งในศูนย์กลางอารยธรรมโบราณที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา ก่อนจะถึงยุคของชาวแอซเท็กด้วยซ้ำ ผู้คนที่นี่สร้างพีระมิดสูงตระหง่าน เช่น พีระมิดพระอาทิตย์ และพีระมิดพระจันทร์ ที่ยังคงยืนหยัดอยู่จนถึงทุกวันนี้ และเมื่อไม่นานมานี้ นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่เขย่าวงการวิทยาศาสตร์ โครงกระดูกของลิงที่ถูกฝังพร้อมเครื่องบูชาอันหรูหรา ซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 1,700 ปี ลิงในพิธีกรรมไม่ใช่สัตว์ธรรมดา โครงกระดูกนี้ไม่ใช่ของลิงธรรมดาธรรมดา แต่เป็นของลิงแมงมุม Spider Monkey ลิงสายพันธุ์ที่ปกติแล้วจะอาศัยในป่าฝนเขตร้อนทางตอนใต้ของเม็กซิโกและอเมริกากลาง แต่ Teotihuacan นั้นอยู่บนที่ราบสูงตอนกลาง ห่างจากถิ่นที่อยู่ของลิงไปหลายร้อยกิโลเมตร นั่นหมายความว่าลิงตัวนี้ไม่ได้มาจากแถวนี้ แต่น่าจะถูกมอบเป็นของขวัญหรือเครื่องบรรณาการจากอีกอารยธรรมหนึ่งที่รุ่งเรืองในยุคนั้น นั่นคือชาวมายา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ลิงตัวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางทูตระหว่างชาว Teotihuacan กับชาวมายา ซึ่งอาจมีทั้งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม สินค้า และแม้แต่สัตว์หายาก พิธีบูชายัญที่หรูหราเกินสัตว์ป่า ลิงแมงมุมตัวนี้ถูกฝังไว้พร้อมกับวัตถุโบราณล้ำค่าเช่น เครื่องประดับหยกจากชาวมายา เปลือกหอยทะเลจากชายฝั่งอ่าว มีดหินออบซิเดียน และแม้แต่ซากนกเหยี่ยว ซึ่งล้วนเป็นของที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรม และการบูชาเทพเจ้าในอารยธรรมโบราณ การวิเคราะห์โครงกระดูกพบว่า ลิงตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ด้วยอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง และมีการขังไว้เป็นระยะระยะ ชี้ว่ามันไม่ได้ถูกจับมาฆ่าในทันที แต่ถูกเลี้ยงดูอย่างดีเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนจะถูกใช้ในพิธีกรรม จุดประสงค์ของพิธีกรรมนี้คืออะไร นักโบราณคดีตีความว่า การบูชายัญลิงไม่ได้ทำเพื่อสังเวยธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังมีจุดประสงค์ทางการเมืองและสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ลิงเป็นสัตว์ที่หายากในภูมิภาคของ Teotihuacan การที่เมืองนี้สามารถนำลิงมาใช้ในพิธีกรรมได้ บ่งชี้ถึงอำนาจในการควบคุมเครือข่ายการค้าและการเมือง พิธีกรรมนี้อาจจัดขึ้นเพื่อประกาศศักดาว่า Teotihuacan คือศูนย์กลางอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของมัน นอกจากนี้นักโบราณคดียังเปรียบเลยว่า พิธีกรรมนี้เป็นเหมือนกับงานแสดงแสนหรูหราของรัฐ ที่ผสานทั้งศาสนา การเมืองและความยิ่งใหญ่เข้าไว้ด้วยกัน วิทยาศาสตร์ช่วยไขความลับ การค้นพบนี้ไม่เพียงแค่สำคัญในเชิงโบราณคดีเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ที่ช่วยไขอดีต นักวิจัยใช้เทคนิคหลายอย่างเช่น การวิเคราะห์ DNA จากกระดูก การตรวจสอบธาตุเคมีจากฟัน เพื่อระบุอาหารและแหล่งที่อยู่เดิม การสแกนสภาพดินและบริบททางโบราณคดี ทุกอย่างช่วยให้เราย้อนมองกลับไปได้ว่า ผู้คนในยุคนั้นมีความซับซ้อนแค่ไหน และมีการเชื่อมโยงข้ามวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง มรดกของ Teotihuacan Teotihuacan อาจเป็นเมืองที่ไร้ตัวหนังสือ เราไม่รู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนปกครอง หรือประชาชนพูดภาษาอะไร แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ อารยธรรมที่นี่มีความซับซ้อน มีโครงสร้างทางศาสนา สังคม และการเมืองที่พัฒนาอย่างน่าทึ่ง และวันนี้ 1,700 ปีให้หลัง โครงกระดูกของลิงตัวหนึ่งได้กลายมาเป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงอดีตอันลึกลับเข้ากับปัจจุบันอีกครั้ง